คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์พิธีบรรจุพระยอดธง รุ่นแรกวัดเจดีย์ไอ้ไข่ เกจิดังร่วมสวดพุทธมนต์เพียบ เลขพุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยเมืองคอนนะคะ แตกตื่นแห่ส่องเลขเด็ดขันน้ำมนต์นะคะ พิธีบรรจุพระยอดธงรุ่นแรกของวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ ที่ลานหน้าเสาธงอาคารอำนวยการกองร้อยฝึกรบพิเศษ ค่ายฝึกรบพิเศษสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้มีการประกอบพิธีบรรจุพระยอดธงรุ่นแรกวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ และประดิษฐานยอดเสาธงค่ายฝึกรบพิเศษที่ 4 หรือค่ายฝึกรบพิเศษสิชลนะคะ มีนายทหารรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ในวงการราชการส่วนท้องถิ่นไปร่วมในพิธี ท่ามกลางการควบคุมการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะ ซึ่งในการทำพิธีดังกล่าวนะคะ ได้ นิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านมา ร่วมประกอบพิธีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระครูวิสารธรรมจารีเจ้าวาดวัดเบิก เจ้าคณะตำบลฉลอง พระครูพุทธเจติยาพิมลหรือพระอาจารย์แว่นวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะคะ มาร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ทำน้ำพระพุทธมนต์และบรรจุพระยอดธงพร้อมชักยอดเสาธงขึ้นประดิษฐาน ติดตั้งบนยอดเสาธงหน้าอาคารอำนวยการฝ่ายฝึกรบพิเศษ ซึ่งหลังประกอบพิธีเสร็จสิ้นนะคะ ผู้ที่มาร่วมงาน ได้แห่ตักน้ำพระพุทธมนต์ในขันน้ำมนต์ขนาดใหญ่ไปเก็บไว้เพื่อ ความเป็นสิริมงคลนะคะ เนื่องจากมีความเชื่อว่าน้ำพระพุทธมนต์จากการประกอบพิธี จัดสร้างหรือประดิษฐานยอดเสาธงนั้นมีความเข้มขลังเอกอุและหายากมากนะคะ และแน่นอนนะคะ การทำพิธีแบบนี้ต้องมีขันน้ำมนต์แน่นอนนะคะ ซึ่งในเลขขันน้ำมนต์มีน้ำตาเทียนที่เกจิอาจารย์หยดลงไปในช่วงประกอบพิธีนะคะ ได้ปรากฏเลขพุ่งลอยเด่นเลยนะคะ มองเห็นเป็นเลข 2 เลข 8 เลข 7 นะคะ ซึ่งเลขที่อยู่คู่กันคือ 2838 หรือ 728 บางคนเห็นเป็น 738 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนบอกว่าเลขนี้ต้องมีลุ้นแน่เลยนะคะ งวดนี้เพราะว่าเป็น พิธีที่เข้มขลังนะคะ เป็นขันน้ำมนต์ที่เกจิดังทำพิธีนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ